ชีวิตมีแต่อุปสรรค ครับท่านผู้ฟัง โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับ ผู้ถาม หลวงพ่อคะ ลูกได้ทำบุญทำทานทำกุศลไว้มาก แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดชีวิตมีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหา ถูกคนนินทาบ้าง ถูกคนว่าร้ายบ้าง แสดงว่าบุญกุศลที่ทำในชาตินี้ไม่ให้ผลดีใช่ไหมเจ้าคะ นั่นแหละ ให้ผลดีมาก เป็นมหากุศล ก็ทำถูกแล้วนี่ เราเกิดมาเป็นคน เกิดมาเพื่อพบกับคำนินทาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนที่มีบุญใหญ่ถูกนินทาใหญ่ คนที่มีบุญเล็กถูกนินทาเล็ก อย่างพระพุทธเจ้าเขาไม่นินทานะ เขาด่าต่อหน้าเลยนะ โดนว่าหนักกว่าเรามาก นั่นแหละคนมีบุญใหญ่ ถูกนินทาใหญ่ ด่าแหลก เห็นไหมล่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับบุญกุศลชาตินี้ชาติหน้าหรอก มันเป็นกฎธรรมดา เราเกิดมาเพื่อถูกนินทาแน่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ อีกประการหนึ่ง ขอให้คิดว่า คนที่นินทาก็ดี คนด่าก็ดี เป็นลักษณะของคนบ้า เราก็ไม่ถือ คนบ้าไม่ว่าคนเมาก็หมดเรื่อง ให้เขาว่าเพียงฝ่ายเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตอบพราหมณ์ พระพุทธเจ้าท่านกำลังเทศอยู่ พราหมณ์โมโหที่ลูกศิษย์ของแกสรรเสริญพระพุทธเจ้า แกก็ไปชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยปล่อยให้แกเทศแทน ตามบาลีท่านบอกว่า ด่าแบบทาสกรรมกรด่ากัน ด่าไปด่ามา แกเหนื่อยแกก็หยุด แล้วชี้หน้า ด่าไปด่ามา แกเหนื่อยแกก็หยุด แล้วชี้หน้าพระสมณะโคดม แกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่า ตถาคตแพ้เธอตรงไหนเล่า ท่านพูดแบบเรียบๆนะ พราหมณ์ตอบว่า ข้าด่าแก แกไม่ด่าตอบนี่หว่า พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า พราหมณ์ ตถาคตมีความรู้สึกว่า ถ้าใครโกรธตถาคตมา ตถาคตโกรธตอบ ตถาคตเลวกว่าคนนั้นนะ โดนน็อกเลย อีตานั่นนั่งทรุดเลย ยกมือไหว้กล่าวว่า วาจาของท่านเหมือนสุภาษิต เหมือนกับหงายของที่คว่ำมารับน้ำค้าง ท่านก็เลยขอบวช บวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์แบบนี้ถึง4คนด้วยกัน ไม่ทราบว่าทำบุญอะไร ด่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ อย่าไปเอาเขานะ นี่เพิ่งได้4คน แต่อย่าไปว่าท่านนะ ท่านเป็นพระอรหันต์ไปนิพพานหมดแล้ว ไอ้นี่แหละ การนินทาหลบไม่ได้ ต้องถือว่าตามคติของพระพุทธเจ้าตรัสกับพระสงฆ์ ระหว่างพระองค์เดินไปกับพระสงฆ์เมืองลันทากับกรุงราชคฤห์ต่อกัน ที่พราหมณ์นำคณะตามไป ท่านลุงนินทาพระพุทธเจ้า หลานสรรเสริญ พระกลับมาฉันข้าว แล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าก็บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในวาจาทั้งสอง คือ นินทาและสรรเสริญ ว่าดีเราก็ไม่ดีไปตามเขาพูด เราจะดีหรือเลวอยู่ที่การประพฤติและปฏิบัติเท่านั้น นินทาและสรรเสริญว่าดี เราก็ไม่ดีไปตามเขาพูด เราจะดีหรือเลวอยู่ที่การประพฤติและปฏิบัติเท่านั้น พูดสั้นๆเท่านี้ พระพวกนั้นได้บรรลุมรรคผล นี่ต้องถือตามคตินี้นะ ถ้าไปคิดว่าเกิดมาชาตินี้ถูกนินทาแล้วกลุ้มใจ ตายตกนรกแน่ครับ เกร็ดเล็กน้อยครับท่านผู้ฟัง ข้อความนี้เน้นเรื่องการมีสติ ไม่หวั่นไหวไปกับคำนินทาหรือคำสรรเสริญ โลกธรรม 8 และให้โฟกัสที่การกระทำของตัวเองเป็นหลักครับ สรุปใจความสำคัญจากข้อความนี้ คือการสอนให้เรารู้จักวางเฉยต่อคำพูดคน โดยมีประเด็นหลัก 3 ข้อครับ คำพูดคนตัดสินเราไม่ได้ ไม่ว่าใครจะนินทาหรือสรรเสริญ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามคำพูดเหล่านั้น การกระทำคือของจริง ความดีหรือความชั่วของเราวัดกันที่การประพฤติตนของเราเองเท่านั้น รักษาใจอย่าให้ตกนรก หากเราเก็บคำนินทามาเสียใจจนจิตเศร้าหมองก่อนตาย ตามหลักความเชื่อคือ จิตที่เศร้าหมองจะนำไปสู่ทุคติหรือนรก จึงควรปล่อยวางเพื่อรักษาความสงบของใจครับ สรุปสั้นๆ คือ อย่าเอาค่าของตัวเราไปผูกไว้กับปากคนอื่น ให้ดูที่การกระทำของตัวเอง และรักษาใจไม่ให้ทุกข์เพราะคำนินทาครับ